ภาพรวมๆผมเฮ็ดบนแล้วนะครับเมื่อนี้ผมพาเบิ่งโม่ปูนประดิษฐ์ใส่เองนะครับผม ใส่ว่านั่นที่ผสมปูนเลยว่า เบิ่งตามคลิปน้ำ YouTube นะครับผมก็เลยมาผลิตลองใส่เบิ่งนะครับผมลองผลิตเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังวันแล้วนะครับผมกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตใกล้ใกล้ ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วละครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งไกลๆนะครับ นี่นะครับผมโม่ปูนผม ผลิตใส่เอง ผมเอาจากวัตถุดิบเหลือใส่นะครับ ตอนนี้ถังนี่ครับผมเอามาจากถังเผาถ่านนะครับ ก้นมันขาดก็เล่นเอามาประดิษฐ์ ผมแล้วก็ใส่โซ่มอเตอร์ไซค์ครับ ใส่โซ่มอเตอร์ไซค์เส้นเครื่อง มานี่ ตัวท้ายนี่ผมเอาเหล็กไอ้ตัวเล็กแล้วก็ไอ้ลูกปืนลูกปืนที่ออกจากมอไซค์นะครับ มาใส่ เหล็กตัวนี้เหล็กกล้องหลังไอ้เหลือจากสร้างบ้านนะครับ มานี่เหล็กพวกกันกล้องสอง ผมใส่เหล็กกล้องสอง ขามันใส่เหล็กกล้องสามนะครับ ผมนี่ นี่แหละครับภาพรวมๆนี่ด้านหน้ามันข้างหน้าผมใส่ล้อ ล้อนั้นนะครับนี่ ล้อสกูตเตอร์ ล้อสกูตเตอร์ที่บ่ใส่แล้ว เอามาไอเฮ็ดอันตัวปั้นนี่ เวลาเวลามันดีนะครับ ผมมันหมุน มันหมุนล้อ นี่หมุนไปเรื่อยๆสิแล้วครับผมอ่า นี่ ที่ผมมีไส้ ไอสเตอร์สเตอร์ข้างหน้าจักรยานนะครับ สเตอร์ข้างหน้าจักรยาน ที่ว่าใส่นี่ อ่า ตัวนี้นะครับสเตอร์ข้างหน้าจักรยานไม่ใส่แบบนี้ ตัวนี้ผมสั่งมาจากลาซาด้า นี่ขาตุ๊กตากับเพา เพายี่ห้าเซนนะครับ ตัวนี้ ยาวยี่ห้าเซนติเมตรนะครับ เพาอัน หกหุ่นหมอครับนี่ นี่แหละครับผมภาพรวมๆ สำหรับไอ้ ถังผสมปูนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นด้ามจับ เวลาเขายก ด้ามจับนะครับ นี่นะครับผม ภาพรวมๆผมเฮ็ดบนแล้วนะครับ ตัวนี้ผมหาเฮ็ดง่ายๆครับ ตัวนี้ ใส่ใส่เหล็กเจาะ สอดทั้งสองขางแล้วก็ใส่นี่แล้วก็ไอ้แต้มติดตัวนี้ไว้บ่อยมันขยับนะครับ ข้างในผมยังมันเฮ็ดนะครับ ข้างในนี่สีเฮ็ดแนวผสมปูนแนวอันเอ็นตีปูนอีกแต่ว่าบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ข้างนอก เฮ็ดแต่โค้งมันกับอันถังมัน นี่ละภาพรวมๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องประมวลคนหนองตูม ผมจีเฮ็ดต่อยอดให้มันแล้ว แล้วก็มาลองเบิง ว่าผมสี ผสมได้จริงบ่ สำหรับไอ้ถังผสมปูนของผมนี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ